ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นฝั่งประเทศลาวทั้งหมดนะครับ หลังจากที่ท่านชมพระอาทิตย์เสร็จแล้วนะครับ ท่านสามารถเดินทางกลับไปยังที่พัก จากทางนี้นะครับ นี่ครับ กำลังเดินทางลงมานะครับ ท่านจะเห็นศาลานะครับ มีศาลา พักระหว่างทางนะครับ นี่ครับศาลาจากศาลานะครับ เป็นสามแยกนะให้เลี้ยวขวานะครับ ที่ต้นสนเยอะๆตรงนั้นนะฮะ และลานจอดรถบ้านร่มฟ้าทองนะครับ ก็จะอยู่ที่ข้างล่างภูเขาลูกนี้นะครับ ถึงแล้วครับ นี่คือทางลัดนะครับ เมื่อกี้เราไปทางลัดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แต่เมื่อกี้เราเดินลงมาระยะทางสองร้อยเมตรนะครับ พอเจอศาลาตรงนี้นะครับ ถ้าอีกหน่อยเกิดไม่มีศาลาขึ้นมานะ ก็ให้จำตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ให้เลี้ยวขวาลงไปนะครับ เลี้ยวขวาไปยัง ลานจอดรถนะครับ บ้านร่มฟ้าทองนะครับ หมู่สิบแปด ตำบลปอ อำเภอเมืองแก่น จังหวัด chiangrai นะครับ ระยะทางทั้งหมดของภูชี้ฟ้าเดินขึ้นมา สี่ร้อย เมตรนะครับ ใกล้ถึงลานจอดรถแล้วนะครับ กล้วยป่าครับผม ถึงแล้วครับ